พี่ยามเนี่ยพอก็เสียงไปงั้นเนี่ย
ถึงเสียงว่า
เสียงว่าฉีดสารใบแก่ตันเนี่ยมีเคยมีใครเขาฉีดกันหรอก
ครับ แต่จริงๆอ่ะผมว่าสารมันฉีดได้ทุกระยะพอว่างั้นปะ
การซึมอ่ะในหลักวิทยาศาสตร์มันก็คือซึมดีสุดคือใบอ่อนใบเพลาด
แต่ผมเคยเห็นคนที่เขาฉีดสารเขาฉีดตอนใบปีแดงเลยนะ เขาว่ามันดรอปยอดไปด้วยเขาว่าไง พอเคยทำปะ
ก็เนี่ยครั้งนี้แหละก็จนใบชุดเนี้ยมันถึงแก่เร็วไงมันถึงสีเข้าเร็วไงน่ะ
ครับ
ใบไม่ทันแก่แต่มันเขียวไวไง บวกก็ใบเก่าหนาใบเก่ามันหนาพออ่ะมันก็เลยเขียวไวอ่ะเนี่ยณวันที่ฉีดอ่ะใบสภาพเนี้ย
ครับ ครับ
เนี่ยใบแบบเนี้ยน้องดีนะ เนี่ยใบสภาพเนี้ย แต่คว้านในเยอะเลย
19
19 กันยา
ครับ เอ๊ะพอมีใบไหนชัดๆไม่เห็นการสะสมอาหารวันนี้แบบนี้เป็นใบที่ถ้าดูเงี้ยแสดงว่าสะสมอาหารเลยเขาดูขั่วดู
คือ
กลางใบใช่ไหม
ส่วนกลางใบเหลือง เนี่ย
อ๋อดูคอนะเป็นกลางใบ
หนูชอบมองว่ามันเหมือนแว่นปลาดุก
ครับ ฮะเหมือนอะไรนะ
เหมือนเนื้อปลาดุกที่หั่นแว่น
เนื้อปลาดุก อ๋อ
ปีนี้ที่มัน พลิกความทำแบบเดิมๆมา3เรื่องเดิน84ตั้งแต่ใบ2เริ่มปีฉีดสารใบแก่และก็เก็บแขนงไว้จนถึงณวันนี้ยังไม่ตัดปกติไม่เคยเก็บแขนงไว้ขนาดนี้มันเป็นเรื่องใหม่ที่ ยังอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ไม่ได้ <laughs> เพราะปีที่แล้วโจทย์มันเยอะว่าทุเรียนออกดอกยากคิดว่าถ้าทำเหมือนเดิมเดี๋ยวกลับมาได้เหมือนเดิมอีกเปลี่ยนแนวเปลี่ยนคิดใหม่ๆเยอะๆเลย
นี่มีตาดอกหรือยังดูดิ โอ้ ผมว่าค่อนข้างจะ รออากาศจะอย่างเดียวเนี่ยนะ
เนี่ยพี่ยาม
ครับ
ตรงไหนมีแขนงอะตาดอกยิ่งเกิดเนี่ยเห็นไหม
ครับ
นี่ ตรงที่เป็นที่มีแขนงเนี่ยซ่อนอยู่เนี่ยตาดอกจะเดินออกโคนขั้วแล้วก็เดินเนี่ยเดินในอ้อมกอดของแขนงเลยเนี่ย ปีก่อนๆนี่ตัดหมดแล้วตัดจนตัดรอบสองแล้ว ตัดปั๊บพอความชื้นลงมันก็เดินเป็นแขนงต่อ เนี่ยเห็นไหมพี่ยามเนี่ย ตามใหม่เนี่ยเริ่มจะออกขาวๆเล็ก
ครับ
ๆถ้าฝนตกกระหน่ำซัมเมอร์มันไรนะ อย่าง แหลม วอแหลม
ฝนตกกระหน่ำซัมเมอร์ก็กลายเป็นใบให้นะ พอให้ใบพอกี่คะแนนเนี่ยแต่ตอนเนี้ยผมว่ามันสวยมากเลยนะ
พอให้ระดับ85
85คะแนนใช่ไหม
มันยังไม่สวยกิ๊บสักที่จะล็อกที่ยามเพราะว่า มันก็ยังมีจุดสนิมจุดสลายที่ใบเก่าอยู่เยอะเหมือนกันเนี่ย ใบเก่ามากเนี่ยใบตั้งแต่รุ่นเลี้ยงลูกปีกายมั้งเนี่ย
ครับ
พอฮะอยากจะใช้ copper เยอะกว่านี้แต่ข้อจำกัดคือ มัน ไปกับใครเขาไม่เคยได้
โอ้ใช่ครับ
ก็เลยเดินได้แค่ครั้งสองครั้งเอง copper
เขาเปิดไปใครก็ไม่ได้ครับ
ไปใครเขาไม่ได้
ครับแม้กระทั่งไอ้ยาไอ้เชื้อราเนาะเขาเปิดไฮดรอกไซด์เขาเปิดออกซิคลอไรด์ไงนะฉีดกับใครก็ไม่ได้นะ ใบของพลอยเนี่ยพอว่ามันหนาเกินไปไหม ดูไปตอนเนี้ยหนาเกินไปไหม
หนาจำนวนหนาจำนวน
จำนวนหนา จนถังบังแสงกันไหมพอ
บางเพราะตอนตัดกิ่งอะลดกิ่งประธานก็ว่ากำลังดี